เดินมาเข้าห้องน้ำใช่ไหมตรงนู้นอ่ะตรงนู้นอ่ะ และ ตรงเนี้ยอันนี้องค์นี้ใช่ปะผมเดินมาเข้าห้องน้ำตรงนู้น
อืม
แล้วผมไปเจอคนนั่งขายอยู่คนนึงอ่ะแก่ๆแหละเปิดแผงขายอยู่ เอา900พอ
คือที่ไล่มาทั้งหมดเลยนะ
ก็คือจะขาย
คือ วงเล็บก็คือจะขายนะก็แค่บอกนะเอาเท่านี้ได้ไหม
มึงอะ
900
ไม่ต้อง
ไม่มันต้องมีสตอรี่
อ๋อ มันต้องมี story อ๋อเอาอย่างเงี้ยกันแบบได้เสียเลยนะ
อย่าไปเชื่อถือ
แม่ปลาร้านะ
นี่ เดี๋ยวนี้เขาพูดมีเยอะมีคำศัพท์มีคำศัพท์เดี๋ยว
อัน 700 ได้ไหม
ผมอ่ะที่เข้ามาอ่ะไป700แล้วอ่ะแม่ผมไม่ได้บังด้วย
นี้
เอาได้
บอกไอ้ด้วยไม่ได้บังนะถ้าบังเราจะบอก
ชื่ออะไรเนี่ยเด็กชายอับดุลรอแยะ
อันดุลแยะอาบังอาบัง
อาบัง
อาบัง
เอา
โอ้ยจมูกเหมือนตัวเยอะ700 ละ
ไม่จมูกอ่ะมันเป็นในบล็อกพาร์ทอยู่แล้ว
นี่
ไงต่อ
800พอครับ
ไม่ซื้อละซื้อ700
ไม่ต้องมองกูทำไมอ่ะ
ครับผมลืมไม่
ไม่ซื้อลุงนี่ด้วยมาหันมามองพี่ไก่ทำไม
ลุง เขาอยู่ตอนแรกเขา
ยุงไหน ลืมได้ไง
รู้ว่าลุงเขาชื่ออะไร
อ่า
ลุงไก่ sc
ฝากไว้ในช่องฟิต